วัดแร้ง ตั้งอยู่ทางทิศเหนือนอกเกาะเมืองอยุธยา ฝั่งตะวันออกของคลองบางปะหมอหรือคลองผ้าลาย ซึ่งเป็นลำคลองสายสั้นๆที่ไหลแยกจากคลองสระบัวทางตอนบน แล้วลงมาบรรจบกับแม่น้ำลพบุรีหรือคลองเมือง ในปัจจุบันบริเวณฝั่งตรงข้ามพระราชวังหลวง วัดนี้ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างขึ้นเมื่อใด แต่สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นวัดเดียวกันกับวัดที่ขุนพิเรนทรเทพกับพวกนำศพของขุนวรวงศาธิราชและท้าวศรีสุดาจันทร์มาเสียบประจานไว้ โดยในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาได้กล่าวถึงเหตุการณ์ครั้งนี้ว่า ขุนพิเรนทรเทพขุนอินทรเทพหมื่นราชเสน่หาหลวงศรียศ นำกำลังเข้ายึดอำนาจจากขุนวรวงศาธิราชและท้าวศรีสุดาจันทร์โดยอาศัยช่วงจังหวะในขณะที่ขุนวรวงศาธิราชเสด็จโดยเรือพระที่นั่ง ไปยังคลองช้างเถื่อนที่พเนียดวัดสอย่านหัวลอ ครั้นเมื่อขบวนเรือพระที่นั่งแล่นมาถึงบริเวณปากคลองสระบัว กองกำลังของขุนพิเรนทรเทพที่ซุ่มอยู่บริเวณคลองบางปะหมอ ก็พร้อมกันออกสกัดจับขุนวรวงศาธิราชกับท้าวศรีสุดาจันทร์และลอบปลงพระชน นำศพไปเสียบประจานไว้ที่วัดแร้ง ซึ่งเป็นวัดที่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ ในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับจันพันธนุมาตรเจิมบันทึกว่า ครั้นเมื่อประมาณ15วัน กรมการเมืองลพบุรีบอกลงมาว่าช้างพายสูง6 ศอก 4 นิ้ว หูหางสัพพะต้องลักษณะติดโขลง สมุหานายกกราบทูลตรัสว่าเราจะขึ้นไปจับ อยู่อีก2 วันจะเสด็จ แล้วสั่งให้มีตราขึ้นไปว่าให้กรมการจับเสียเถิด ครั้นอยู่มาประมาณ7 วัน โขลงชักปกเถื่อนเข้ามาทางวัดแม่นางปื้ม เข้าพเนียดวัดซอง สมุหานายกกราบทูลตรัสว่าพรุ่งนี้เราจะไปจับ ครั้นเวลาข้ามขุนพิเรนทละ จึงสั่งหมื่นเสน่หานอกลาด ให้ออกไปคอยทำร้ายมหาอุปราชอยู่ที่ท่าเสือ สั่งแล้วพอพญาพิชัยพญาสอนคโลกลงมาถึง ขุนพิเรนทรเทพจึงให้ไปบอกโดยความลับ พญาพิชัยพระยาสอนคโลกดีใจ จึงไปซุ่มซ่อนอยู่ที่คลองบางปะหมอ กับด้วยขุนพิเรนทรเทพหลวงศรียศ หมื่นราชเสน่หาในราชการขี่เรือคนละลำ พลพายมีศาสตราครบมือ ฝ่ายหมื่นราชเสน่หานอกราชการถือปืนไปแอบคอยอยู่ ทำอาการดุจหนึ่งทนายเลือก ครั้นเห็นมหาอุปราชขึ้นช้างจะไปพเนียด หมื่นราชเสน่หาก็ยิงถูกมหาอุปราชตกช้างลงตาย ครั้งเช้าตรู่ขุนวรวงศาธิราชกับแม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์และราชบุตรที่เกิดด้วยกันนั้น ทั้งพระศรีศิลป์ก็ลงเรือพระที่นั่งลำเดียวกัน มาตรงคลองสระบัว ขุนอินทรเทพก็ตามประจำมา ฝ่ายขุนอินทรเทพพระยาพิชัยพระสวรรคโลกหลวงศรียศ หมื่นราชเสน่หาในราชการ ครั้นเห็นเรือพระที่นั่งมา ก็พร้อมกันออกสกัด ขุนวรวงศาธิราชร้องไปว่าเรือใครตรงเข้ามา ขุนพิเรนทรเทพก็ร้องตอบไปว่า กูจะมาเอาชีวิตมึงทั้งสองเอง ฝ่ายขุนพิเรนทรเทพ ก็เร่งให้พายรีบกระนาบเรือพระที่นั่งขึ้นมา แล้วช่วยกันจับกลุ่มลุมเอาขุนวรวงศาธิราชกับนางอยู่หัวศรีสุดาจันทร์และบุตรซึ่งเกิดด้วยกันนั้นฆ่าเสีย แล้วให้เอาศพไปเสียบประจานไว้ณวัดแร้ง แต่พระศรีศิลป์นั้นเอาไว้ ขุนวรวงศาธิราชอยู่ในราชสมบัติ5 เดือน หมายเหตุ หลักฐานแต่ละชิ้นกล่าวถึงเวลาที่ขุนวรวงศาธิราชครองราชย์ไม่เท่ากัน บางหลักฐานกล่าวว่า42 วัน ในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับพันจันทนุมาตรเจิมกล่าวว่า5 เดือน ส่วนคำให้การชาวกรุงเก่า กล่าวว่า2 ปี
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง Channel ของเราด้วยนะครับ